ทำงานกับเราด้วยเนาะกับเพลงนี้ค่ะ คลื่นอ่ะใครร้องได้ร้องด้วยกัน คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ก็อยู่เป็นคนไกลๆกันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี ก็อยู่เป็นคนไกลๆทั้งที เธอเจ็บอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร สุดยอด เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทราย ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสาให้รอยช้ำจางหายให้ใสสวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากจะมองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี ช่วยปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง หัวใจของฉันที่มี แค่อยากให้เธอยิ้มได้ ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ขอบคุณค่ะ สู้ค่ะ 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 เดินไปไกลไม่ได้เนาะเดี๋ยวมันเสียงมันร้องแล้ว สู้ค่ะ สู้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ร้องได้ใช่ร้อง ไม่ต้องทำอะไรเพื่อฉัน แค่ให้เธอรักมันก็พอ ไม่เคยจะหวังหรือตั้งใจรอ ไม่เคยจะขอถ้าเธอไม่เต็มใจ เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทราย ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสาดให้รอยช้ำจางหายให้ใสสวยดังเดิมร้องด้วยกันค่ะ ช่วยปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้เธอเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ให้ทั้งหัวใจของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ พร้อมกันเลยค่ะ สู้ค่ะ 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 เก่งมาก สู้ค่ะ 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 สู้ค่ะมา ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหาย ให้สายให้สวยที่ดังเดิมแค่ปล่อยให้ฉันดูใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ให้ทั้งหัวใจของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดี สู้ค่ะ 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 สู้นะ ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือ ขอเสียงปรบมือ ตีมือให้หนูหน่อย ว่างไหมตีมือให้หน่อย ขอบคุณค่ะ วันนี้ส่งกำลังใจให้นะคะ รวมถึงคนที่วันนี้ได้หยุดพักผ่อนด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ต้องกลับไปสู้งานกันต่ออีกเนาะ เดี๋ยวยังไม่มียังแบบความสุข ความสนุกยังมีกันต่อเนื่องนะคะคุณผู้ฟังนะคะ นั่งอย่างมีความสุขยิ้มแย้มก่อน เดี๋ยวมีอีกหนึ่งศิลปินมาฝากกันกับเพลงเพราะๆด้วยนะคะ ข้างนี้ยังสบายดีนะคะ สบายดี สบายดี ข้างหลังก็สบายดีนะ โอ้กินกันน่าอร่อยจังเลยนะคะ อ่ะค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าช่วงที่จะถึงนี้ พบกับอีกหนึ่งศิลปินนะคะ ต้องขอเสียงปรบมือให้เขาดังๆหน่อยคนนี้ ขอต้อนรับ เต้วัชสันต์ค่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีเสียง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  เซ็งลีฮอนะอซออามาเงินทองไหลมานะอาปาอากงและสุขภาพดีดีไม่มีลืมไม่มีลงฐานะมั่นคงร่ำรวยร่ำรวยเซ็งลีฮอฮอทั้งปีอุจีอุจีนะอาตีอมวยจะทำอะไรขอให้รวยรวยรวยมีโชคมาช่วยให้เซ็งลีฮอ ให้ลูกค้ามาจากทุกคนแห่ง ยอดขายมาแรงคนแย่งกันยืนรอ ให้ขายดีเหมือนแจกฟรีไม่อั้นขายกันทั้งวันจนพระจันทร์มาจอ จะขายปลีกขายตรงขายส่งขอให้ขายจนโลกไม่มีเหลือลอ ให้กิจการเพิ่มพูนมูลค่าเจริญก้าวหน้าฮ่าฮ่าเซ็งลีฮอเซ็งลีฮอนะอาซออามาเงินทองไหลมานะอาปาอากงและสุขภาพดีดีไม่มีลืมไม่มีลงฐานะมั่นคงร่ำรวยร่ำรวยเซ็งลีฮอฮอทั้งปีอุจีอุจีนะอาตีอมวยจะทำอะไรขอให้รวยรวยรวยมีโชคมาช่วยให้เซ็งลีฮอ ขายออนไลน์ก็คอยขายได้หมด ขายสดขอให้คนซื้อมารอ ให้ขายดีเหมือนเทน้ำเทท่าคิวยาวยิ่งกว่ารถรอฟอทอ ขอให้ลูกค้ามาวันละหลายรอบ มาช่วยกันช็อปหอบเงินมารอ สั่งสินค้าเต็มคอนเทนเนอร์ส่งลงเรือลำเบอเรอเฮ้อเซ็งลีฮอเซ็งลีฮอนะอาซออามาเงินทองไหลมานะอาปาอากงและสุขภาพดีดีไม่มีลืมไม่มีลงฐานะมั่นคงร่ำรวยร่ำรวยเซ็งลีฮอฮอทั้งปีอุจีอุจีนะอาตีอมวยจะทำอะไรขอให้รวยรวยรวยมีโชคมาช่วยให้เซ็งลีฮอ เซ็งลีฮอรวยรวยกับทุกๆคนที่อยู่ที่นี่เลยนะครับ ขอเสียงคนรวยหน่อยแล้วเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ขายออนไลน์ก็คอยขายได้หมด ขายสดขอให้คนซื้อมารอ ให้ขายดีเหมือนเทน้ำเทคิว ยาวยิ่งกว่ารถรอฟอทอ ขอให้ลูกค้ามาวันละหลายรอบ มาช่วยกันช็อปหอบเงินมารอ สั่งสินค้าเต็มคอนเทนเนอร์ส่งลงเรือลำเบอเรอเฮ้อเซ็งลีฮอเซ็งลีฮอนะอาซออามาเงินทองไหลมานะอาป้าอากงละสุขภาพดีดีไม่มีลืมไม่มีลงฐานะมั่นคงร่ำรวยร่ำรวยเซ็งลีฮอฮอฮอทั้งปีอุจีอุจีนะอาตีอมวย จะทำอะไรขอให้รวยรวยรวย มีโชคมาช่วย ให้เซ็งลีฮอ มีโชคมาช่วย ให้เซ็งลีฮอ มีโชคมาช่วย ให้เซ็งลีฮอ เซ็งลีฮอ รวยๆทุกๆท่านเลยแล้วกันสำหรับในวันนี้ด้วยนะครับ มา ขอบคุณมากครับ ฝากด้วยละกันกับเซ็งลีฮอขอต่ออีกสักเพลงหนึงแล้วกัน